ไปดูเป็ด <laughs> ไปดูเป็ด เร็วกันไปเปล่า เดี๋ยวออกตรงนู้นเดี๋ยวไปเจอตรงนู้นมา ไปดูเป็ดเดี๋ยวไป
ไปหาดูปืนกัน
โอ้โห เดี๋ยว เอาเร็วเร็วสิ เอาเร็วมา เร็วมาเร็วเร็วเดี๋ยวพี่บายมา เร็ว เร็วเร็วออกมาแล้วเร็ว
ตรงหนู
ดูเป็ด
ตามป้าอ้อทันแล้ว แล้วเราเขาไปดูช่องป้าอ้อเหมือนเดิม
เอาพี่บายไปดูเป็ด เร็ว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  เร็วเร็วเร็วไปแล้วแล้วไม่รอแล้ว
ไอ้เก้าไข่เป็ด เฮ้ยแม่ยามเนี่ย
โอ้โห
วิ่ง
โอ้โหโอ้โหวินก็ด้วย
ไป
อ่ะไป
ไปเลย
ไม่มีไข่เลยวันนี้เอาไข่มุกไม่ดูไข่อะลูก ดูไข่เปล่า
คุณจะรู้ไข่อ่ะ
ดูเปล่าดูไข่เอาไปดูตรงนู้นไปดูไข่ ไปดูไข่ตรงนู้นเลยไปดูไข่ตรงนู้นเลย
ชอบกินไข่ ชอบกินไข่มันอะ
เนาะ เอาไปไปดูไปดู
พวกเราไปดูกันไหมไข่เป็ดไข่เป็ดมันทำให้ไข่ดาวด้วยนะ
นี่ นะใช่ไข่มุกกินไข่ต้ม
อ้าว
ไข่มุกทำอะไรคะ
เฮ้ยหนูชอบตัวนี้มากเลยไอ้เจ้า
ไหนใช่
ไอ้ตัวนี้ อ้าวดีอ่ะ ไอ้เจ้าหนูไข่
ทางนี้ทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
อุ้ยมีลูกเฮ้ย เฮ้ยไปดูตรงนั้นกันมีเป็ดด้วย เฮ้ยไปดูกันทำอะไรอ่ะ เมื่อกี้มันคันตูดเมื่อกี้เป็ดตัวเนี้ย
เหรอ อ๋อเหรอมันเป็นไรนะ
เห็นไหม มันคันตูดคันตูด
เหรอมันคันตูด มันทำยังไงพี่กันไหนบอกดิมันคันตูดมันทำท่าไหน
เอา หน้าไปคันตรงตูด
เหรอทำไงทำให้ดูหน่อยดิ พี่กันทำให้ดูหน่อยดิ
ไก่ชนไก่ชนไก่ชน
ทำไง ฮะทำไง
เนี่ยลูกหม่อนบ่า
ออกกัดมาแล้วไปอ่ะไป
ลูกหม่อนมา
ไป
ไปไหน
ไปที่ไปปั่นไปดูเร็ว
โอ้โห ไงไก่ตู้ ไก่ลูกไก่ลูกลูกนี่เอาปะเนี่ยเอายาว
ลูกหม่อน เอาไป เอาไป
อย่าเข้าไปใกล้มันอย่าเข้าไปใกล้มันไปเร็ว
มาให้บินกล้ากินเหรอโอ้ไก่ตัวนี้เท่ว่ะ
ไปเร็วไปไปมาเร็วไป โอ้นี่แก๊งครับจักรยานสีแดงครับ
เมื่อกี้หนูเห็นเป็นไอตัวเนี้ยมันมี
มา ไป
นู่นมาแล้วคน
อ๋อมกลับมาเลยอ๋อม เอ้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ออกไปไหน
ไปแล้วไม่ใช่เหรออ่ะถอยก่อนถอยก่อน มาเอาถอย
อ๋อม
ไป ไปทางไหนไปทางไหน
ทางนี้
เอาโอเคเอาไปนำทางไป นำทางไปเร็ว
โอ้ยเฮ้ยจะเราเหรอเฮ้ยบอกหน่อยไอ้เนี่ยแก้ว
หนีกันไปหมดแล้ว โอ้โอ้โอ้ระวังระวัง เอาไปเร็ว ตามพี่บายเอาขึ้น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  ขึ้นเลยฮึบ
ไม่
โอ้ ไป
ไข่มุกไปโอ้ยพี่โอ้กันมันฮะ เอาไปแล้วนะ
<laughs> เบาเบามองทางด้วย
ชนรถอย่าชนรถนะ
ไปหักโค้งดีๆ ออกัส ไปแล้วไปเราดูด้วยออกัสมาไหม มาแล้วออกัสมาแล้วเร็ว เร็ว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 ระวังระวัง รอออกัสด้วยดิไปรับออกัสก่อน เร็วรับออกัสมาก่อน มา ไปรับออกัสก่อน <laughs> เบาเบา ไปใส่รองเท้ามาก่อน ไปกองดินกัน แดดล้มแล้วมั้ง
มาอ้อไปเล่นลานกัน
โอเค
ไปกัน
ไปรอออกัสก่อนรอออกัสคนสวยก่อน